สวัสดีครับ วันนี้วันที่สี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
วันที่สี่สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้ร้านคุณแอ๋วหมูปิ้งนมสดและไก่ย่างสูตรคุณยายนะครับกับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมนะครับเจ้าอาวาสวัดวังขนายนะครับและท่านจิรเสกวัฒนมงคลนะครับหรือพี่นิ่มโกบอลนั่นเองนะครับได้นำรถวีลแชร์นะครับมามอบให้กับลุงแจ้วนะครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งมีอาการป่วยเป็นมะเร็งลำไส้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ร้องขอความช่วยเหลือเรื่องวีลแชร์ทางชมรมก็เลยเอามามอบให้นะครับถามความรู้สึกป้าไพก่อนป้าไพเป็นเป็นเป็นผู้ดูแลนะครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ชมชมรมได้ช่วยเหลือ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากก็ นำรถนี้พาลุงแจ้วออกไป
หน้าบ้านไปได้
ออกไปหน้าบ้านสูดอากาศ
พอได้ได้สูดอากาศได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็ลุงแจ้วก็ติดเตียงแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะติดเตียงแล้วค่ะ
อ่าติดเตียง ก็ ตอนนี้ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ร่วม ติดตามข่าวสารกิจกรรมของชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับ ก็ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ไหม